สวัสดีครับ เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีหรือขอเลื่อน วิทยาฐานะที่เคารพทุกท่าน กระผม นายตันติกรอ่อนเงิน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ สุขศึกษาและพละศึกษา โรงเรียนครุประชาสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุทัยธานีชัยนาท ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติการสอนในรายวิชาเซปักตะกร้อสอง รหัสวิชาพอพานสามหนึ่งสองสองสี่ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับแปด โดยได้เสนอขอมีหรือขอเลื่อน เป็นครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ สุขศึกษาและพละศึกษา ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยนำแนวคิดการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ บนพื้นฐานความแตกต่างของแต่ละคน ด้วยกระบวนการ Active Learning ร่วมกับการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือ Cooperative Learning และเทคนิคการจัดการเรียนรู้พละศึกษา ห้า ขั้นตอน เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะการเล่นลูกข้างเท้าด้านใน โดยได้ดำเนินการตามขั้นตอน ซึ่งสามารถสรุปได้ดังนี้ จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาเซปักตะกร้อสองที่ผ่านมา ผู้สอนได้วิเคราะห์สภาพปัญหา จากการดำเนินการผ่านกระบวนการ พี แอล ซี และสัมภาษณ์นักเรียนเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาเซปักตะกร้อสองพบว่านักเรียนส่วนใหญ่ขาดความกระตือรือร้นในการฝึก ขาดทักษะการเล่นลูกด้วยข้างเท้าด้านใน ซึ่งเป็นทักษะพื้นฐานที่สำคัญในการเล่นกีฬาตะกร้อ นอกจากนี้นักเรียนยังขาดความพึงพอใจในการเรียนรู้รายวิชาเซปักตะกร้อ เพราะนักเรียนคิดว่าการเล่นเซปักตะกร้อไม่ใช่กีฬาที่ชอบ เรียนแล้วไม่ได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ด้วยเหตุผลดังกล่าว ทำให้ผู้สอนจำเป็นต้องค้นคว้าหาวิธีการและสื่อการเรียนการสอน เพื่อนำมาปรับปรุงกิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาเซปักตะกร้อ เพื่อความเข้าใจ สร้างแรงบันดาลใจในการเล่นกีฬาเซปักตะกร้อให้ผู้เรียน และให้ผู้เรียนมีการปฏิบัติทักษะการเล่นลูกข้างเท้าด้านใน และทักษะอื่นๆ ให้มีประสิทธิภาพ และเกิดทักษะที่สำคัญสูงขึ้น จากปัญหาดังกล่าว ข้าพเจ้าได้ศึกษาออกแบบการเรียนรู้โดยเริ่มจากการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานตัวชี้วัด และผลการเรียนรู้เกี่ยวกับกีฬาเซปักตะกร้อ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้น ทักษะการเดาะลูกตะกร้อด้วยข้างเท้าด้านใน ได้มีการทดลองใช้เทคนิคและวิธีการสอนแบบต่างๆ เพื่อจะหาวิธีการที่ดีและเหมาะสมที่สุด ที่ทำให้ผู้เรียนเกิดแรงบันดาลใจในการเล่นกีฬาเซปักตะกร้อ เพราะการเล่นกีฬาจะประสบความสำเร็จได้ ต้องเกิดจากการความรักในการเล่นกีฬานั้นๆ จนนำไปสู่การพัฒนาทักษะต่างๆ ที่จะส่งเสริมการเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว และท้าทายให้ผู้เรียนมากยิ่งขึ้น การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เป็นแนวทางในการจัดการเรียนรู้ที่ผู้เรียนมีบทบาทสำคัญในกระบวนการเรียนรู้ โดยครูทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยความสะดวก Facilitator เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียน พัฒนาตนเองได้อย่างเต็มศักยภาพ โดยการสร้างแรงบันดาลใจในการเล่นกีฬาให้กับผู้เรียน เริ่มจากการสร้างบรรยากาศที่สนุกสนานและท้าทาย เพื่อให้ผู้เรียนรู้สึกเพลิดเพลิน อยากมีส่วนร่วม ตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่สำเร็จง่าย เพื่อสร้างความมั่นใจและเห็นพัฒนาการของตนเอง ครูเป็นแบบอย่างที่ดี ใช้จิตวิทยาเชิงบวกในการสร้างสนามพลังบวก พร้อมใช้คำชมเชย ให้กำลังใจเพื่อเสริมความเชื่อมั่น และเชื่อมโยงประโยชน์ของการเล่นกีฬาเซปักตะกร้อกับสุขภาพของตนเอง เพื่อให้ผู้เรียนเห็นคุณค่าที่แท้จริงของกีฬาในระยะยาว โดยหลักการสำคัญของแนวทางนี้ประกอบด้วย หนึ่ง กระบวนการ Active Learning คือการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ตั้งแต่การฝึกทักษะพื้นฐาน การควบคุมแรง การจับจังหวะ และการประยุกต์ใช้สถานการณ์เกม โดยครูจะสร้างกิจกรรมกระตุ้นการวิเคราะห์ เช่น การแก้ไขข้อผิดพลาดด้วยตนเอง และฝึกเดาะลูกตะกร้อ เป็นคู่ เป็นวง หรือเป็นทีม เพื่อสร้างความสัมพันธ์ ผู้เรียนไม่เพียงพัฒนาทักษะกีฬา แต่ยังเรียนรู้ความมุ่งมั่น ความอดทน และการทำงานร่วมกัน สู่ความสำเร็จในสนามและชีวิตจริง สอง การจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือ Cooperative Learning คือการให้ผู้เรียนทำงานเป็นกลุ่มเล็กๆ โดยมีเป้าหมายร่วมกัน แต่ละคนมีบทบาทและความรับผิดชอบที่ชัดเจน ช่วยส่งเสริมการแลกเปลี่ยนความคิด การแก้ปัญหา และการทำงานร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ ทั้งยังปลูกฝังทักษะทางสังคม และความสามัคคี เพื่อความสำเร็จร่วมกันในทีม เพื่อนช่วยเพื่อน สาม วิธีการสอนแบบเทคนิคการจัดการเรียนรู้พละศึกษา ห้า ขั้นตอน โดยใช้แบบฝึกทักษะการเล่นลูกข้างเท้าด้านในที่ออกแบบขึ้น โดยเริ่มจากการนำเข้าสู่บทเรียนด้วยกิจกรรมที่สร้างความตื่นเต้นและความสนใจ เช่น เกมหรือคำถามชวนคิด จากนั้นเข้าสู่การอธิบายและสาธิต โดยครูแสดงทักษะให้เห็นเป็นตัวอย่างชัดเจน ก่อนให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติจริงในขั้นการลงมือทำ เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจและทักษะตามเป้าหมาย ต่อมาคือการประเมินผล โดยให้ผู้เรียนสะท้อนการเรียนรู้และปรับปรุงตนเอง สุดท้ายคือการสรุปบทเรียนเพื่อเชื่อมโยงความรู้กับชีวิตจริง เทคนิคนี้ไม่เพียงช่วยพัฒนาทักษะกีฬา แต่ยังปลูกฝังความมั่นใจ ความมีวินัย และความรักในสุขภาพให้กับผู้เรียนทุกคน จากการที่ข้าพเจ้าได้นำเอาวิธีการสอนแบบเทคนิคการจัดการเรียนรู้พละศึกษา ห้า ขั้นตอน ผสมผสานกับการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ Active Learning ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือ Cooperative Learning รายวิชาเซปักตะกร้อสอง รหัสวิชาพอพาน สามหนึ่งสองสองสี่ หน่วยการเรียนรู้ที่สาม เรื่องทักษะพื้นฐานการเล่นกีฬาเซปักตะกร้อ พบว่าผู้เรียนสามารถนำวิธีการเทคนิคการจัดการเรียนรู้พละศึกษา ห้า ขั้นตอน กับการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ข้างเท้าด้านใน โดยแต่ละขั้นตอนสร้างแรงจูงใจให้นักเรียนเล่นและพัฒนาทักษะการเล่นลูกข้างเท้าด้านในได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้เกิดผลลัพธ์ทางการเรียนรู้กับผู้เรียนในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ครั้งนี้ นักเรียนทั้งหมดจำนวน สามสิบห้า คน มีความรู้ความเข้าใจตามจุดประสงค์การเรียนรู้ เค พี เอ ในภาพรวมอยู่ในระดับดีขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย และยังส่งผลให้ครูผู้สอนและนักเรียนได้รับรางวัลจากการเข้าร่วมแข่งขันตะกร้อในรายการต่างๆ อาทิ หนึ่ง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง กีฬาตะกร้อลูกห่วงสากลชาย การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ สี่สิบ สระบุรีเกม รอบคัดเลือกตัวแทนภาคสอง สอง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง กีฬาเซปักตะกร้อประเภททีมชาย รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี การแข่งขันกีฬาชิงชนะเลิศแห่งจังหวัดชัยนาทประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาม ได้รับรางวัลชนะเลิศกีฬาเซปักตะกร้อประเภททีมชาย รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ รอบคัดเลือกตัวแทนจังหวัดชัยนาทประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นตัวแทนจังหวัดชัยนาทเข้าร่วมการแข่งขันรอบคัดเลือกตัวแทนเขตการศึกษาที่หนึ่ง ณ จังหวัดพระนครศรีอยุธยากระผมขอจบการนำเสนอวิดีทัศน์แรงบันดาลใจไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ